สวัสดีครับแม่เรียนสวัสดีคร
สวัสดีค่ะแม่
จ้า
ับ
เรียนสวัสดีค่ะ
หวัดดีจ้า
ครับผมมาติดตามตัวเลขกับแม่เรียนเนาะครับท่านผู้ชมแม่เรียนฝันแม่นครับมาแต่กรุงเทพแล้วครับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ครับแม่เรียนฝันแนวไหนครับบอกสู่ฟังหน่อยครับ
ฝันว่าออกไปนา
ออกไปหน้าครับผม
ออกไปนาแล้วไปหาอันนั้นว่าสิไปขุดกะปู
ครับ
ไปฮอดนาหนึ่งเพิ่นว่าอย่ามาขุดของข้อยเด้อ ข้อยแพงไว้ถ้าขุดไปขายเพิ่นว่า
ครับผม
ก็เลยย่างมาเพิ่นบ่ให้ขุดก็เลยย่างออกมา
ครับ
ก็เลยมาเปิดเตาเฟืองเบิ่ง รูจึงปึงจึงปิง โอ๊ย รูกะปูคือหลายแท้ว่ะ
ครับผม
ก็เลยนั่งขุด นั่งขุดผัดมีผู้หญิงกับผู้ชายคือจั่งว่าผีนาล่ะ ผันบ่เห็นเลาโดนล่ะ
โอ้ครับพี่หน้า
เออ บ่เห็นเลาโดนล่ะ สิแม่นเลามาหาก็บ่จักเลาก็โอ๊ย
ครับ
มึงสิขุดช่วยเลาว่ะ
ครับ
ขุดได้บักหลายหนึ่ง ได้หลายแรงเลาขุดช่วยนำได้บักหลาย
ครับ
เลาก็เลยว่า อั่น ขุดแล้วเลาก็ว่า นั่นซื้อเอาเลขนั่นแปดศูนย์นั่นเลาว่า
แปดศูนย์มาบอกเลย
แปดศูนย์กับอันนั้นสองหกนั่นเลาว่า
แปดศูนย์กับสองหกอืมสองหางสามตัวเพิ่นบอกบ่ล่ะครับแม่เรียน
เออ บ่ เพิ่นบ่บอก เพิ่นบอกแต่สองตัว
เพิ่นโอ้เพิ่นบ่บอกครับเพิ่นบ่บอกครับบ่เป็นหยังอันนี้ผีหน้าหัวหยองบ่ครับผู้เคยบอกแม่นน่ะเนาะ
เพิ่นขุด ผู้ ผู้หญิงนั่น ผมเพิ่นเพียงบ่านี่ล่ะ แต่ว่าผมเพิ่นสิหยองหยองอยู่
อืม ครับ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 
แต่ว่าผู้ชายนั่นบ่หยองดอก เลาก็ธรรมดาล่ะ
โอ้มาเทิงผู้หญิงเทิงผู้ชาย
เทิงผู้หญิงเทิงผู้ชายเลามาขุดช่วย ผู้ชายแหล้วขุดคัก
อืม
เลาขุดช่วยคัก
อืมได้หลายบ่ครับกับปูบัด
ได้หลาย ขุดได้บักหลายหนึ่งกะปูเลาขุดช่วย
แปดศูนย์กับสองหก
แปดศูนย์กับสองหกเลาว่า
ครับ
ซื้อเอาโลดเลาว่า
ซื้อเอาเลย
เออ เลาบอกให้ซื้อเอาโลดเลาว่า
ครับ สามตัวเพิ่นบอกตัวใดครับแม่เรียนเพิ่นบอกอยู่บ่ครับ
บ่ สามตัวเพิ่นบ่บอกเพิ่นบอกตั้งแต่สองตัว
โอ้บ่บอกครับ กระปูนี่ก็แปดเด้ครับน้ำแปดเนาะครับเนาะ
เพิ่นว่าซื้อเอาแปดศูนย์นั่นเพิ่นว่า
โอ้แปดศูนย์อ้าวเพิ่นบอกแล้วครับอ้าวบ่เป็นหยังครับ เอฟ ซี บาดนี้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นมากระซิบข้างหูอีกบ่ครับแม่เรียนมามาแต่กรุงเทพนั่น
บ่ บ่เห็น เห็นตั้งแต่คืนแรก
อืม
คืนแรกลุกลุกลุกตื่นตื่นตื่นเพิ่นว่า
มาแต่กรุงเทพใหม่ๆเนาะครับเนาะ
มาแต่กรุงเทพใหม่ใหม่ตื่นตื่นเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าซื้อเอาเลขเด้อเพิ่นว่า เพิ่นบอกให้ตื่นแล้วเพิ่นก็ฟ้าวบอกแปด โอ้ หนึ่งแปดห้ากับห้าสอง
ครับอันนี้เป็นเจ้าที่เจ้าทาง
เพิ่นบอกนั่นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น
โอ้ครับผม
ก็ได้ยินแต่เสียงเพิ่นเสียงผู้หญิงเดะ
ครับ
เพิ่นฟ้าวบอกก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น
ครับเอา เอฟ ซี เนาะลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งกับแม่เลียนครับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับขอบคุณครับแม่เลียนครับขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะแม่เรี
จ้า
ับ
ยนขอบคุณ
หวัดดี
ครับผม
ค่ะ
จ้า
เอฟ ซี อย่าลืมอย่าลืมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับไปรับชมเบิ่งตัวเลขกันครับครับผมท่านผู้ชมนะตัวเลขของแม่เลียนครับเลขสามตัวครับเป็นเจ้าที่เจ้าทางมากระซิบบอกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะลงมาแต่กรุงเทพมานอนอยู่บ้านก็ฝันดีเลยครับท่านผู้ชม บอกเลขหนึ่งแปดห้าหนึ่งแปดห้าครับเลขสองตัวนี่เป็นห้าสองห้าสองเนาะครับ เอฟ ซี แล้วก็เมื่อคืนนี่ครับท่านผู้ชมล่าสุดครับ ไปขุดกบอยู่กลางทุ่งนาครับผีนามาบอกเลขครับ แปดศูนย์แปดศูนย์ครับกับสองหกสองหกเนาะครับเนาะ เอฟ ซี นี่ครับแคปหน้าจอไว้ซื้อลอตเตอรี่ครับขอให้มีโชคใหญ่กับแม่เลียนครับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าหันพึ่งไปใส่ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ